เจ้า
มันแหลงหนานี่ฟองนี่นะ โอ้เร็วไปทางแม่นฟองนี่
เอีย นาบาดเดียววันนี้ฟังต่อปอโตอายอ้อยหน่อยปอกาหน่อยจอบมองตัวนี้เอ้ยวันเยงกามเดียวเสียงโหป้งเฮกาได้แค่เติมลุมมาพอเยกาน้องผิวสอขึ้นมาแม่นแดดแข็ง เยงกาย่างกอมเสียงและจิตใจเมาแวงแวงมาจบใจหมออู่นางนี่ยินกาเสียงเขาอายไล่จูและเถ่าโหงอกอเก่าก็กะคำก่อนปีนี้เอาตามเอาไปจบยาเมเท่า
เมเฒ่าไม่เอาหรอกลูกคำกอนเลย เอาเมหนุ่มลูก เมเฒ่ามาเลยจ้ะ เอามาคืนคืนตาย
นาบาดเดียววันนี้เสว่าพี่และตามาอยู่เฝ้าแม่ห่างนางว่ากำสังที่เตอกาวันปังนี้นางก็จะโทษใจดำมีกะปีปากกำว่าหยอเสว่าน้องดีก่อเตและปีดีลักคืนเควเลกาตัวนี้ย่างกอมแสงก็มาคับเสียงเนวอู่ขับพินตกเดี๋ยวสั่งมาจับใจต้องบอนหล่าก็ได้หอไข่นกปีก่อนเอ่ยเมืองใจปีเอ่ยอย่าเมื่อหล่าปิ้นห่างปิ้นตกดีได้กอดโพ งามเดี๋ยวน้องก็ดีทำเอาปีเมืองหุ่นอย่าไปลักหุ่นหุ่นคืนคืนไหวหากาบาน
เมื่อเย่เนาะ คุณรู้คือไงเมื่อบาทนี้
นาบาดเดียววันนี้เจอนี่พี่อย่าไปได้ ข้าได้ให้ดึกข่อยเสียงหินยางกอมตัวนี้นาดีจอมตามปีใจควันดีดอต่อเตอเมอเตอขอกันมาปีดีก่อไปน้องและอีหลาเบามองที่เตอกา วันนางว่าลูกพี่มีปินสองและสามนี่นางก้อยขามอาสาใด กันว่าลูกพี่คำก่อนและให้กินจีนก็อีหลาคำหากันว่าลูกพี่คำก่อนเมืองหุ่นและให้กินปลานี่นางก็ตะเอาหินสามเจและย้อนลุงตานำนางนี่ใจเบาสามกับอายมอกกะฝามือหมอดใจเบาสามกับอายมอกกะฝามือแมวกันว่าพี่ดีมาเตียวไล่แถวเลดีจอมอินลงแม่ห่างนางก้อยงางปีกเสือและปันปียิบอุย
ไปเลย ไปไอ้นี่เนี่ย อุ้ย เอา ตะก่อนไหนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้คุณหมอลงหมู่นั่นนี่
นาบาดเดียววันนี้ ยามเมื่อคุณตกมาทุยทุยนี่ นางก้อยโซเอาอ้ายนอนวันจองเบาเป เดี๋ยวนางนี่นั่งอยู่นี่แอบอ้ายเตอหน่อย ปอเสสาเล่างาม เฮงกาแจ้งธรรมา มาโจยาตึงหลา ได้หันหน้ากำหนึ่งดอกได้และปี้เอ๋ยวัน เจ็บใจตายนางดีเมื่อหาเสาะหาปี้ใส่ใจแลดีเมื่ออยู่เมืองใดเต นาใครแม่อยู่ถ้าเอาเต้าตายกอบเบาหุ่น นาบาดเดียววันนี้ ตอนนี้นางตะลอยะกินปุนไหวของตานและป้อแม่ ตามเตเปิ้นได้ห่างแปงไว้ตุนดอกเงินใบ อันมีของพระสุขพระใจและขึ้นปอออกลงแหมสร้าง เดี๋ยวติมอยู่ปืนเติกฟางและแตนแห่งฟามเป้ง นั่งเฮงคุณและนายและผู้จุมกูลเฒ่า นั่งอยู่นี่เตเจ้าและหันอยู่ใส่ไว้ มีตึงเงินใบเจ้าแป้งก้อนปักเสบ ปักเล็บตุนไปใหญ่กะละปึกสามขามาเลกาวัน ตอนนี้อาแสงน้องยางกอบ แลก้อยไหวโนบ นาบาดเดียววันนี้เลิกเมื่อมาปบอ้ายปางนี้และตกหลาขออีอินไข่ทุงเอเกอเนอวัน ตอนนี้นางดีไข่ลุงอู่พุงจุ่มและป้อแม่ ตามเตลาว่าแล้ว ขึ้นก็ตกปีเมืองหุ่น เบอร์หนึ่งนางดียะปินปุนไหวโคตานและป้อแม่ เดี๋ยวเปิ้นก็มีอยู่นี่เตเจ้าและหันอยู่จานนั้น มีตึงพันพินเหลิมต่อวันและหลายสิ่ง เปิ้นจึงได้ตันพร้อมบ่มีปีโกเส มีตึงปุปปะภะกะเจตนา มุญญาจัตตะภะกะเจตนา อปะลังอปะลาภะกะเจตนา สัทธาสัมภะการโจ ก๋านสร้างกิ๋นตานและคือลำ หื้องามกังบังเอบาปกรรม เฮาก็โจกั๋นฮักษาศีลฟังธรรมไว้ กิ๋นไฟไหม้บาป อดอยากสร้างบุญล้นและบังเกิดกิ๋นนาดี เฮาก้อยโจกั๋นกระตำตานะปารามีและศีลปารามีอีกแถมเมื่อหน้า นาบาดเดียววันนี้ เดี๋ยวสัพพะสังนี้ป้อแม่ศรัทธาเปิ้นก็มาตกแต่งงานเจพร้อม มีตึงผ้าเสี่ยวสุน มีตึงสาบุงลงเปิ้นมาแต๊ดเสือห้องสองแจน เปิ้นก็มาแต๊ดแตงแถนสองแจน ว่าปิ้นจอก็อาลางตาว่าอีกาวัน ปังยามมือพระมหาอาเนนตาเพนจะยังขึ้นจอมดอยปิจากูฏ เจ้าก็ตาพอเยี่ยมหันซ้ำเมืองทิพย์ลังกา ไปหันเตนาเมืองลังกาและหากมีและเมืองแขน เมืองอาแขนนายแจนหันนำอยู่เลิงอาเปิง ยามนั้นตุนโตเจ้าบุญเลิก โลกไกปัดปอก นาบาดเดียววันนี้เจนที่มาบอกหื้อนางเจ้าและตามเตโหที จึงเอานางปาตาปฏิโกตามีเจงปิ้นแม่เจ้า นางก็มาแต๊ดเอาผ้าผืนเก่ายกออกเมื่อตาน ยามนั้นโพธิญาณตุนมีพญาและเตียปิ้นลูกเต้า เดียวสองหน่อเหนาปี้น้องก็เจ็ดอ่านกั๋นตัน สมาใส่วันบ้านเปิ้นหากตานเจซ้ำ มีตังผ้าทะลองน้ำกับเจิงสาเล็กไว้ มีตังเล็กจันไทยเปิ้นเอาเขียนขีดธรรมพระเจ้า ธรรมะขอไก่ปิ้นเก่าและปิ้นเคิงผู้สอน มีตึงนางสมาคังอันเปิ้นเอาเสือนอนและตังผ้า กุนเกิดไต่ลุ่มฟ้าได้สืบกั๋นนามา มีตังค้อนเต้าเหล็กแก้วแตนดาริมปอด ปัดขอดได้ตันพร้อม มีตึงอาสนะหมอน มีตาซ้อนนอนผ้าตึงกุมและกับปาด ปาดสีแก่นปิ้นดอกใหญ่ๆ มีตึงไม้ซุนคิมเกี่ยวปันโป่งและปิ้นตุ่ม มีปุ่มมือมีพร้อมและกับเอิบลายสี มีตึงกับไฟดีบาดดินเมืองลือ ปัดขอดหื้อตันพร้อม มีตังบังกับคิม เฮาก็โจกั๋นเจาะไทยโค้งอิน ก็และแก่นเตด